สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนเทคนิคการบริหารจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำกรุงเทพมหานครระยะที่ 3 ค่ะ นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เปิดเผยว่า ตามจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ในข้อ 5 คือส่งเสริมและสนับสนุนบุคลากร รวมถึงพัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ รวมทั้งให้คำปรึกษาเส้นทางการเรียนรู้ การประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตของผู้เรียน ได้ตามความสนใจและความถนัดของแต่ละบุคคล สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำกรุงเทพมหานคร จึงจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนเทคนิคการบริหารจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำกรุงเทพมหานครระยะที่ 3 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายน 2567 มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน 90 คน ประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ ครูกศน.ตำบล ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชน และบุคลากรสำนักงานสกร.ประจำกรุงเทพมหานคร เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของครูและบุคลากร ให้มีสมรรถนะที่สอดคล้องเหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม และการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคตจึงต้องพัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความพร้อมด้านวิชาการและทักษะการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆอยู่เสมอ